ตอนแรกคิดว่าแม่ตีอะใคร คือทุกคนเข้าใจป่ะว่าเหมือนแม่ถือกระเป๋ากลับบ้านอะเราก็เอียงวะ
<laughs> น่าเครียด เออเออเออ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ การที่ว่าเราไปทานข้าวไปงาน เราก็ต้องมีการใช้กระเป๋า คือเวลาไปงานกลางคืนอ่ะ มันก็ต้องใช้ของหรูแบบว่าออกงานเราก็ต้องจัดเต็มนิดนึงอะเนาะ ก็มีการถือกระเป๋าถือคลัชถืออะไรอย่างเงี้ยกันไปเนาะ แต่ว่ามันก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น เออ มันเป็นการมันเป็นงาน sit down dinner ซึ่งเวลาเราไปงานอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะระวังกันมากๆ โต๊ะ sit down dinner มันเป็นอะไรที่แบบ
จัดเต็ม
จัดเต็มมากแล้วมันแน่นมากทุกคน มันก็จะมีแก้วไวน์แก้วแชมเปญ มันมีแก้วแบบสี่ห้าใบอยู่บนโต๊ะเยอะมากๆ
อืม
คือมันอาจจะมีแบบพลาดแบบมีใครแบบปัดไปโดน แล้วก็แบบทำน้ำหกใส่กระเป๋า หรือว่าใส่จิวเวลรี่ใส่ของเรา
อืม
แต่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนั้นก็เดี๋ยวไปฟังกันนะคะ แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะแม่เล่าให้ฟังแล้วกันค่ะเพราะว่านี่คือประสบการณ์ของคุณอุเขาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เนี่ยแหละ ก็ไป sit down dinner กัน ก็แม่ก็ถือคลัชใบหนึ่งไปใช่ไหมคะ เป็นหนังจระเข้
อืม
นี่ค่ะ ใบนี้ค่ะ ตอนนี้คนอาจจะดูไม่เห็นนะว่าตรงไหน เพราะกลับมาประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวสุดท้ายแม่จะบอกว่าตรงจุดไหน
อืม
โอเค พอไปถึงงานปุ๊บ แม่ก็ไอ้ความที่กระเป๋าเนี่ยเป็นอะไรที่เรารักไง
อ้าว
เราก็มองแล้วว่าเราจะตั้งไว้ตรงไหน ตอนแรกนะ ครั้งแรกเลยนะ จะตั้งไว้ตรงกลางโต๊ะเอ๊ะ แล้วเดี๋ยวเกิดเขาเสิร์ฟไวน์ เกิดไวน์มันมาอยู่ตรงนี้ แก้วไวน์ล้มใส่ โอ้ย อันนี้เครียดเลย ไม่เอาดีกว่า อาหงอาหาร คนเสิร์ฟมาทำอะไรหก ก็ไม่เอาดีกว่า ไม่ก็ อ่ะ จากตรงกลาง ตอนนั้นคือยังไม่ได้เสิร์ฟอะไรนะ จากที่วางไว้ตรงกลาง อ่ะ เอามาไว้ตรงข้างตัว เพราะมีความรู้สึกว่าปลอดภัยสุด ก็มาไว้ตรงข้างตัวเลยนะ แนบกับตัวเลย ก็เอาตอนแรกก็นั่งทานไปสักพักหนึ่ง ด้วยความที่มันโชคร้ายบอกเลย ตอนที่เขาเสิร์ฟโฟกา ใครจะไปคิดแม่ก็เป็นคนที่ไม่ชอบทานโฟกาด้วยนะ ก็ทานไปได้นิดเดียว แล้วก็อ่ะเอารวบส้อมช้อนเรียบร้อย ตอนที่เขาจะเก็บจานไป อะไรเกิดขึ้นรู้ไหม น้ำตาตกใน เขาก็หยิบจานออกไป แต่มันไม่พ้นค่ะ ส้อมกับช้อนมันดันร่วงมาลงกระเป๋าจระเข้
อืม
ใบที่แม่โชว์เมื่อกี้เนี่ย
ซอสเกรวี่อ่ะ ซอสแบบซอสเข้มข้นมากๆอ่ะทุกคน
อืม สีดำอะดำๆอะ
สีน้ำตาลตัวกระเป๋าคลัชใบเนี้ย
อืม
มันไม่ได้เป็นหนังเงา
อืม
ไม่ใช่ shiny
ใช่
แต่มันเป็นหนัง matte มามีเอาขึ้นมาดู
ใช่ใช่อืม
เนี่ยเดี๋ยวเราเอามาให้ทุกคนดูนะคะว่ามันคือหนัง
อืม
matte เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าถ้าทำอะไรหกใส่มันสามารถดูดได้เลย
อืม
ถ้าสมมติเป็นเอ่อสีอ่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นหนัง matte ใส่กางเกงยีนใส่อะไรอย่างเงี้ยหนังสามารถดูดเข้าไปได้
อืม
สีมันอาจสามารถดูดไปได้เนาะอยากจะบอกว่ามันไม่ได้เหมือนหนัง shiny ที่แบบว่าดูแลง่ายพอสมมติว่าน้ำหกใส่เราก็สามารถเช็ดออกได้เลยเนาะแต่อันเนี้ยคือมันดูดซึมได้อย่างรวดเร็วมากค่ะ
อืม ใช่ใช่
อืม
มันก็เลยกลายเป็นรอยสีน้ำตาลอยู่บนกระเป๋าดวงหนึ่งเลย
อืม ดวงหนึ่ง
โอ้โห
ต้องรีบเช็ดออกเพราะไม่งั้นหนังมันจะซึมลงไป
อืม ใช่ แต่มันก็ไม่สามารถอะ
อืม
มันซึมเร็วมาก
เออมันซึมลงไปเร็วมากอืม
จนเพื่อนฝูงในโต๊ะเนี่ย sit down dinner ทุกคนก็คือมามองตรงจุดเราหมดเลย ทุกคน
ทุกคนให้ความสนใจมาก
แสดงความเห็นใจอะพี่เร็วๆทำยังไงดีอะไรเงี้ยพนักงานเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับท่านครับผมอะเคยมีเคสแบบเนี้ยแต่ว่าหกใส่เสื้อผ้าเดี๋ยวผมไปเอาน้ำโซดามาให้นะณเวลานั้นคือจะน้ำอะไรก็ตามนะเอาไว้ก่อนแหละแม่ไม่รู้ว่าเป็นถูกหรือผิดนะนะแม่ก็บอกเอาน้องไปเอามาเลยแต่ในขณะเดียวกันคือหน้านี่คือเครียดมากไม่รู้จะโกรธหรือจะอะไรมันคือ
อืม เพราะเขาก็ไม่ได้ตั้งใจเออแล้วเขาก็ระวังด้วยอืม
เขาก็ไม่ได้ตั้งใจอ่า ใช่ใช่แต่มันอาจจะเป็นช่วงที่เราบอกเลยเอออะไรนะดวงตกหรืออะไรอย่างงี้ไหมลูกเอออะไรโชคไม่ดีโชคไม่ดี
อืมอะไรอย่างเงี้ยเออ คือโชคไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือด้วยความที่เราระวังมากด้วยเออมันก็อาจจะแบบเออระวังมากจนเกินไป
อืม เออใช่ เกินไปหรือเปล่า
จนแบบเหมือนแกล้งอ่ะมันมันเหมือนแกล้งอะไรเงี้ยคือถ้าแบบอันไหนที่เราไม่ได้ดูแลมากก็อ่ะไม่โดนอะไรแต่พออันเนี้ยที่แบบเหมือนให้ความสนใจกับมันมากๆอ่ะดูดิคิดดูดิว่าขนาดเขาหยิบจานออกไปแล้วส้อมมันสามารถตกลงมาได้อะแล้วจานใหญ่มากนะทุกคนมันไม่ได้สามันไม่ใช่จานเล็กๆที่แบบวางส้อมไว้ตรงข้างๆแล้วแบบร่วงลงมานี่คือจานใหญ่
เออเหมือนแกล้ง อ่า เออใช่ อืม อืม แล้วตอนช่วงนั้นเนี่ยคือเขานั่งไปอยู่โต๊ะเด็กเขาก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ณตรงนั้นอ่า
เออเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ แต่แม่เนี่ยอยู่กับเพื่อนพวกเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนบางคนก็บอกว่าอุ้ยเรียกผู้จัดการมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ให้ติให้แบบ
เออให้ติให้อะไรอย่างเงี้ย
อืมให้คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แม่ก็บอกโอ๊ยอย่าเลยอย่าเลยเพราะเรามันนั่งคิดของเราเองนะอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลยเด็กเขาก็อุตส่าห์ไปเอาน้ำมานะแม่ก็นั่งซับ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 จนสุดท้ายเนี่ยแม่ก็เลยบอกเด็กบอกว่าน้องเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องน้ำนะน้องไปหาไดร์เป่าผมมาให้ละกัน
โซดา อุ้ย อืม
พอเดินไปปุ๊บก็ผ่านโต๊ะเขาลูกเล่าซิ
คือไม่คือเห็นหน้าแม่แบบไม่โอเคเลยอะก็เลยแบบเอ้ยแม่เป็นอะไรก็เลยวิ่งตามคือเหมือนมันพูดไม่ได้ตรงนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเพราะคนนั่งเยอะมากอะไรเงี้ยเราก็เลยเดินตามไปอะไรเงี้ย
อืม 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 ใช่ อืม อืมอืมอืมเออ
ตอนแรกคิดว่าแม่ตีอะใคร คือทุกคนเข้าใจป่ะว่าเหมือนแม่ถือกระเป๋ากลับบ้านอะเราก็เอียงวะเราก็แบบว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยนึกว่าแม่ตีกับเพื่อน
<laughs> น่าเครียด เออเออเออ อืม อืม เอออะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิด
แล้วแต่ว่า เราไม่หรอกนั่นคือโจ๊กแต่คือเราไม่ได้คิดจริงแต่เราคิดว่าแม่ไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนแรกคิดว่าแม่ไปเข้าห้องน้ำแต่ว่า
ไม่ได้คิดหรอกโจ๊กโจ๊ก อืมอืม เออ
งงว่าทำไมหน้าไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคตามไปแล้วก็ไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออให้ดู
ใช่น่าเครียด เออก็ให้เขาดูเขาก็ตกใจแล้วเราก็ปรึกษากันสองคนแม่ลูกเอาไงดีอะลูกคุณพูดว่าไงนะตอนนั้นตอนนั้นน่ะน้ำตาจะตกอะ
ไม่คือเรา คือเราก็พูดว่าแบบเออมันช่างมันเถอะแม่แบบเขาก็ไม่ได้แกล้งคือตัวพนักงาน่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจจริงๆปล่อยผ่านมันไปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ได้เรียนรู้ด้วยว่าเออครั้งหน้าเขาจะได้ระวังมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบไม่ต้องไปเอาเรื่องเขาถึงที่สุดหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเออมันไม่จำเป็นอะไรเงี้ยเพราะมันก็สุดท้ายมันก็ไม่ได้ทำให้กระเป๋าเราดีขึ้นทันตาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกแม่เออช่างมันดีกว่าแม่ล้มดีกว่าแม่แบบ
อืม ใช อืม อ่า ตกบันไดเขาบอก
ตกบันไดดิเออกระเป๋าเลอะไปก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นอาจจะแบบ bad luck bad day ของแม่เดี๋ยวเรามาลองดูอ่ะมันอาจจะดีขึ้นก็ได้
อ่าเขาก็พูดงั้น แม่ก็ฟังจากเขาแล้วแม่ก็มานั่งคิดไงว่าถ้าเป็นแบบเออ ช่อ chandelier ของโรงแรมตกใส่หัวแม่เงี้ยเออค่อยเรียกผู้จัดการหรือไปเอาเรื่องโรงแรม
เออ อันเนี้ยค่อยว่ากันหรือ อืม
แต่นี่มันเป็นรายบุคคลและดันเป็นพนักงานไม่ได้ร่ำรวยนะคะนึกถึงหลักความเป็นจริงเราจะไปหักเงินเขานี่เมื่อไหร่อ่ะเขาจะจะหมดแล้วเพื่อนแม่เนี่ยก็ไปบอกราคาเด็กอ่ะหน้าเขายิ่งจืดมากเขาก็ไปยืนเฝ้าเราเป็นชั่วโมงเลยนะอยู่ในห้องน้ำอ่ะโซดาเนี่ยกับผ้าเนี่ยซับซับซับนี่เขาก็คอยไดเป่าแม่ก็เอาซับน้ำโซดาซับซับแม่ก็เป่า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 แล้วเขาก็ปลอบตลอดเวลาแม่ก็บอกว่าลูกมันเหมือนจะร้องไห้เขาบอกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องร้องไปก็แค่นั้นกระเป๋าไม่ได้ดีขึ้น
ใช่ ร้องไปก็แค่นั้นเพราะ
เออแค่นั้นแม่บอกอืม
ไม่คือยิ่งยิ่งแบบถ้าไม่คือยิ่งแบบ emotional ยิ่งเท่าไหร่คือมันก็ยิ่งจะทำไม่ได้อะเข้าใจป่ะทุกคน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยแบบช่างมันแบบอย่าเพิ่งไปคิดเยอะอย่าเพิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวลองส่งไปถามร้านสปาร้านอะไรอย่างเงี้ยสมัยนี้มันมันดีมากอ่ะมันช่วยเราได้อะไรอย่างเงี้ยคือแต่ตอนเนี้ยเราก็กู้ไปก่อนในเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ถึงกับขั้นต้องแบบเศร้าเสียใจอะไรขนาดนั้น
ใช่ ใช่ใช่ เศร้ามากอืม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 แม่ก็ส่งไปให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยต่างๆที่เขาแบบเออเป็น
ใช่ เคยมีประสบการณ์
เออประสบการณ์อะไรเงี้ยเขาเห็นเห็นริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกค่อยเป็นค่อยไปเออเดี๋ยวแม่ลองดูซิจนสุดท้ายเนี่ยมันมันมันกู้ขึ้นมาได้แค่ไหนถ้ามันกู้มาจนมองไม่เห็นเนี่ยอย่าส่งไปอย่าส่งไปทำสปาเดี๋ยวมันจะยิ่งไปกันใหญ่
อืม ไปกันใหญ่
แต่ถ้ามันเยียวยาไม่ได้เราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงจนนาทีสุดท้ายเชื่อไหมวันนั้นไม่ได้ทานอาหารเลยเพราะว่ามันตีบคอแล้วเราอยู่ในห้องน้ำสองคนคนก็เข้าห้องน้ำมาเป็นยังไงคะพี่อุ๊อุ้ยมันเหมือนเสื้อเข้าใจไหมพอเขาออกไปนี่น้ำตามันก็จะไหลอ่ะเพราะว่ามัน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 เขาเรียกอะไรนะลูกมามาจี้จุดน่ะเราอุตส่าห์เราเหมือนกับสงบละใจเราสงบละอ่ะพามากมาอีกแล้วเป็นยังไงมั่งคะพี่อุ๊โอ้ตายละเลยจะบอกน้องเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวมีต้องตั้งสติดีๆละต้องต้องไม่ไม่ร้องไห้ต้องไม่ให้ร้องไห้อืม
ค่อยว่ากัน ใช่คือต้องตั้งสติเพราะว่า คือทุกคนต้องตั้งสติถ้าเกิดอะไรขึ้นแบบนี้คืออย่าเพิ่ง
อืม
emotional มากเกิดแบบว่าไม่ได้ตั้งสติแล้วไม่ได้ดูแลกระเป๋าอย่างทันทีอ่ะมันอาจจะยิ่งแบบไปกันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องบอกแม่แบบเออตั้งสติก่อนแบบเดี๋ยวเรามาทำตรงนี้ให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันกับเรื่องแบบ
เออ อืมอืม อ่า เดี๋ยวก็มาว่ากัน
โอเคแบบว่าแม่จะยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยเราต้องมาแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนว่าแบบ
อืมอืมอืม
เออกระเป๋าเราเลอะอยู่นะแล้วนี่คือกระเป๋า
อืม
matte นะเราจะทำยังไงให้มันแบบเราจะดูดซึมยังไงถ้าแบบคือเราก็พยายาม
อืม
search ข้อมูลว่าแบบเออเราจะใช้อะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบเพราะบางอย่างมันก็ไม่สามารถใช้กับหนัง
อืมอืมอืม
matte ได้เราก็ต้องดูก่อนด้วยว่าตอนแรกอ่ะเออน้ำโซดาช่วยได้จริงๆไหมแต่เรารู้สึกว่าน้ำโซดาจะ
ใช่
safe ที่สุด
อืม
safe กว่าพวกเบกกิ้งโซดาหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็เลยรู้สึกว่าเออลองใช้ดูแล้วเราก็มันน่าจะทำลายกระเป๋าได้น้อยที่สุด
อืม อืม
เออ
คือหน้ามืดแล้วตอนนั้นน่ะจะอะไรก็ตามพอเขาแนะนำเขาบอกว่าเออลูกค้าเนี่ยเสื้อเลอะไง
เคยทำแล้วออก
เออเคยทำแล้ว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 ออก แม่ก็เอาไงเป็นไงเป็นกันนะเวลานั้นมันมันไม่ได้แล้วล่ะหลังจากที่เราสองคนช่วยกันทั้งปลอบใจ
อืม
นะทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายเนี่ยมันก็ออกมาประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แม่ถามคนอื่นว่าอ่ะดูดิจุดอยู่ตรงไหนไม่มีใครรู้นะ
ใช่ ไม่แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่หายทันทีในวันนั้นนะทุกคน
ไม่มีใครรู้ อืม ใช่ใช่
คือพอกลับบ้านมาแม่ก็คอยดูทุกวัน แล้วก็บางทีก็เอาออกมาเช็ด
อืม
แล้วก็ซับ แล้วก็ไดเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยทำ
ใช่
step ตามเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ใช้น้ำเปล่าแล้วนะ
อืม ค่อยๆ
ไม่ได้ใช้โซดา
อืม ใช่
แล้วก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆทุกๆวันจนมันแบบ เอ้ย จุดมันเริ่มจางลงเรื่อยๆจริงๆแบบ
ค่อยๆค่อยๆเว้นเว้นระยะด้วยเออเว้นระยะใช่
ค่อยๆไปเรื่อยๆเป็นเดือนน่ะทุกคนกว่า กว่าจะหายอ่ะเออกว่าที่มันจะกลับมา
อืมอืม
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วถามคนที่มาแล้วว่าแบบเห็นไหมเห็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เลยเพราะว่าด้วยความที่ตัวหนังมันเองอ่ะมันมีความเป็น
อืม ดูสิ อืมไม่รู้อ่ะ
texture เป็น pattern เป็นแบบเออมันมีรอยสีมีอะไรอย่างงี้ของมันอยู่แล้วคำๆเออมันก็เลยยิ่งดูไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วได้เท่านี้ถือว่าดีมากๆแล้ว
ใช่ ค้ำๆนิดๆเอ้อตรงขอบขอบ ดูไม่ออก ใช่ใช่ก็นี่แหละค่ะก็คือ
ให้ดูก่อน
บอกเลยว่ามันก็กลับมาสู่สภาพที่ทำให้แม่พอใจบอกเลย
ว่า เออ เนี่ยไงทุกคนเห็นปะว่ามันมีรอยดำมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้คือปกตินี่คือสีธรรมชาติของเขา
เนอ ใช่ใช่อืม
เออเราก็เลยบอกแม่ว่าช่างมันแม่มันไม่ได้แบบมันดูไม่ออกเลยอ่ะมีใครดูออกบ้าง
เออ เอออยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนอืม
<laughs> เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าอาการของตอนที่เลอะเนี่ยคือตรงไหน
อืม
แต่ว่าอาจจะรูปไม่ชัดนะเพราะณเวลานั้นมือแม่มือไม้แม่สั่นมากสติสตังมันไม่มีเลยแต่แม่ก็ถ่ายเห็นไหมคนนี้ยังไม่รู้เล
มือไม้สั่น เออเราจำไม่ได้ละ
ยว่าอะไรอ่ะนี่ไม่ไม่มองดูมองมุมมุมนี่ค่ะตรงนี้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 
อันนี้ป่ะ อ่ะนี่เจ้าของเจ้าของขอดูกับอีกรอบ นี่ตรงนี้ วงนี้เลย
อ่านี่
เราเธอให้
ตรงนี้อ่าแทบจะมองไม่เห็น
เนี่ยมันแทบจะมองไม่เห็นเลยทุกคน
ใช่แต่ถ้าเห็นในรูปที่ที่มือสั่นน่ะลูกจะเห็นเลยว่าโอ้โหแม่แม่น่าจะ
คือมันดำขึ้นมาเลยอ่ะเออ
เออแม่น่าจะต้องเครียดจริงใครพูดอะไรตอนนั้นแม่บอกเลยแม่หูดับหมดแล้วจะมาปลอบใจยังไงก็หูดับต้องเอาอะไรให้กลับมาสู่สภาพเดิมให้ได้มีแค่ว่าลูกอ่ะแล้วก็เพื่อนรักก็คือแม่แหวนแหวนเนี่ยคือกลับบ้านด้วยกันไงแม่แหวนแหวนเขาบอกอ่ะนะคุณดีกว่าคุณเดินบันไดแล้วคุณตกบันไดนะเพราะว่าคนเนี้ยอะไรหายนะแกยังบอกว่าโอ๊ยดีกว่าป่วยบางทีนี่เพชรแกหายนะเป็นหลายกะลัดนะแกพูดว่าไงรู้ไหมโอ้ยผมก็คิดว่าผมคิดว่าช่างมันเถอะ
หูดับ อืม ฟาดเคราะห์
ฟาดเคราะห์ดีกว่าป่วยแกก็เลยมาปลอบเราแบบนี้อ่ะเราก็เลยได้คนปลอบสองคนมันไม่สามารถไปเอาผิดหรือไปเอาเงินจากเด็กพนักงานเสิร์ฟได้อะมันทำไม่ได้ไงแต่หน้าที่เครียดเนี่ยเครียดเพราะทำไมเราโชคร้ายเชื่อไหมตอนอยู่ในห้องน้ำเนี่ยนี่คือความสัตย์จริงเขาก็บอกเป็นไงบ้างครับเออท่านเออคุณผู้หญิงครับเป็นไงบ้างครับแม่ตอบว่าไม่เป็นไรค่ะน้องไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรแม่นะไปปลอบเขาด้วยนะไปปลอบเขาด้วยไม่เป็นไรค่ะน้องไม่เป็นไร
ความสัตย์จริง ฮัลโหล คือรู้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจไงอย่างที่เราบอกเออ
อืม เพราะว่ารู้ว่าน้องไม่ได้ตั้งใจไม่เป็นไรครับเขาก็โค้งเราอยู่นั่นนะเป็นร้อยครั้งอ่ะบอกไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรเดี๋ยวทุกอย่างแก้ไขได้นะไปปลอบเขาด้วยนะแต่ในใจนี่จะแก้ไขได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ดันไปปลอบเขาอ่ะนี่แหละคือที่มาที่ไปของกระเป๋าใบนี้อะค่ะอ่
อืม
นี่แหละ
ก็คือเป็นเรื่องที่อยากจะมาแชร์หลายครั้งแล้ว
ใช่
เพราะว่าก็อยากให้ทุกคนที่แบบเออมีกระเป๋าเออช่วยกันระวังอะไรเงี้ย
อ่า
เพราะว่าถ้าเกิดแบบมันอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนแม่ที่แบบว่ามันออกรอยมันออกอะไรเงี้ยเพราะนี่คือแม่ก็ถือว่าโชคดีมากๆที่เออรอยมันลดลงเยอะมากๆ
ใช่ ใช่ อืมอืม ลดลง
ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต
ในชีวิตแล้วเราจะได้ระวังมากขึ้น
ที่ไปงานอาจจะไม่ต้องระวังมากไปกว่านี้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเหมือนแกล้งอ่ะ
เออ
เพราะว่านี่แม่ระวังมากอ่ะเออแค่ระวังเวลาไปงานก็ระวังหรือว่าคือเขาก็จะมี
โอ้จริง อืมแค่ระวัง
napkin ให้อะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเออเราอาจจะเอามาห่อ napkin ไว้อะไรอย่างเงี้ย
เอามาห่อหน่อย เอ อ โอ้อย่านะคะ ตอนแรกห่อค่ะ เอานี่วางงี้ เอา napkin นะคะคลุม มันไม่น่าจะโชคร้ายนะ เพราะมันแนบถึงขนาดนี้ ก็เลยเอาแนป napkin ออกแล้วมาปูปูปูตัก
ตัก
ดูสิ ความที่แบบมันมันจะเกิดน่ะ
ความ เออ
รอยยิ้มในไอจีแม่น่ะ ก่อนไปอ่ะ สวยมีแต่คนแบบโอ้คอมเมนต์มาสวย แต่ไม่หารู้ไหมว่าหลังจากรอยยิ้มอันนั้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ก็คือเนี่ยแหละคือเรื่องนี้แหละค่ะ ก็เลยมาแชร์ให้ทุกคนรู้สติ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแก้กันอีกทีหนึ่งแค่นั้นนะคะ
ตอนนี้เขาพูดได้ค่ะ ตอนนี้เขาพูดได้ว่าเขามีสติค่ะไหนๆก็ไหนๆละ
อ่ะ ใช่ใช่ใช่เพราะมันเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ละ
อันนี้เป็นรุ่น Kelly Long นะคะ เป็น Hermes Kelly Long Clutch
ใช่
เนาะ สีเขียวมาลาไคต์นะคะ
สี
แล้วก็เป็นหนังจระเข้
อืม
Alligator หนัง matte นะคะ นี่
ราคา
ราคาสงวนอยู่ที่ เก้าแสน กว่าๆถึง หนึ่งล้านบาทค่ะ
ใช
แล้วแต่
่
แล้วแต่ช่วง แล้วแต่
แล้วแต่ช่วง
เรทราคาของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร period ที่คุณซื้อกันนะคะทุกคน
ใช่เพราะแม่ซื้อมาประมาณนั้นนะคะช่วงเวลานั้นใช่ใช่
ประมาณนี้ใช่ก็เผื่อใครถาม เผื่อใครสงสัยนะคะ
ครับมันถึงเครียดไงคะ
Hermes Kelly Long Clutch นะคะทุกคน
<chuckles> มันถึงเครียดค่ะ
ใช่ โอเคค่ะ ก็วันนี้เป็นประสบการณ์ที่เราสองคนได้เจอกันกับการใช้ Hermes และโดนซอสเลอะนะคะ
อืม
ก็เนี่ยมาบอกทิปเล็กๆเผื่อแบบว่าใครอยากจะเอาไปใช้เนอะแต่ก็ ใช้อย่างมีสตินะคะทุกคนแบบว่าอย่าถูจนมันแบบเดี๋ยวพอดีแบบว่าหนังมันพังอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม อืม อืมซับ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 
ซับๆเอาดูแลอย่างทนุถนอมนะคะแล้วก็
แล้วก็ใช้ไดร์เป่าอืม
นั่นแหละค่ะ ระวังกันนะคะทุกคน เพราะว่าไม่งั้นจะไม่มีสติเหมือนคุณอุค่ะ
<laughs> ค่ะ
<coughs> นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆนะคะ
อืม
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย